ตอนเหล่าเด็กหลงทางแห่งห้วงเวลา
ทำลายแหวนเซอุสซะ เราก็ช่วยพวกฮิมิกะได้ เอาเลยนะคาริน
เทพแห่งปัญญาทั้งปวงเซอุสเอ๋ย โปรดประทานอำนาจแก่ข้าด้วย อืมเย้ย
คาซึเนะคุง
เฮ้ยอะไร
คารินหลบไป
อืม
เย้
เมื่อการต่อสู้นี้ยุติ พวกเราคนใดคนหนึ่งจะต้องหายไปอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอก ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พวกคาซึเนะจังนะ กำลังพยายามต่อสู้เพื่อช่วยพวกเรา ทั้งสองคนอยู่นะจ้า อ๋อ ฉันน่ะเชื่อ ในตัวพวกเขา คิริโอจังไปไหนอะ คนคนนั้นไม่ใช่คิริโอจัง เอ๊ะ ไม่ใช่คิริโอจัง อ๋อ
ว่าไงฮะคุโจมีน้ำยาแค่นี้เหรอ
จะเป็นไป ได้ไงเล่า เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เบาเหมือนกันนี่นะคุโจ ของจริงเนี่ยมันจากนี้ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้
อืม
เย้
เฮ้ย
เย้เย้
คาซึเนะคุง
ปิดบัญชีแค้นกันสักที คุโจ
อันตราย
โย
อ้าว อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ รับได้ด้วยเหรอเนี่ยแต่แกจะทนต่ออำนาจของเซอุสนี่ได้สักกี่น้ำกัน
ทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องการอำนาจของพระเจ้าขนาดนั้นน่ะ
หืม
เยอะเยอะ อยากจะมีอำนาจขนาดนั้นเพื่ออะไรกันฮะ เอาอำนาจของพระเจ้ามาใช้แบบนี้น่ะ มันผิดรู้ไหม
เฮ้ย
เลิกการต่อสู้บ้าๆนี่สักทีนะขอร้องล่ะช่วยคิดใหม่ทีนะ
อืม เฮ้ย
อ้าว
พูดจบแล้วใช่ไหม เยี่ย ก่อนอื่น ขอกำจัดแหวนของตัวทดลองก่อนกันแล้วกันเฮ้ยพวกคุณนะ
คาริน
อืม
เอาคืนมานะ แหวนของเรา ไม่นะ ฮะ ฮะ ผู้หญิงคนนั้น เราเคยเจอนี่ ฮะ อ้าวยิ้มหน่อยสิจ๊ะฮิเมกะ ทิวทัศน์เนี่ย เหมือนในรูปถ่ายนั่นเลย
รหัสลับของการวิจัยถูกซ่อนในตัวฮิเมกะ แต่ว่า คาราซุมะคงมาเล่นงานฉันเพื่อค้นหาที่ซ่อนนั่นแหละนะ
ไม่จริง
เธอจะพลอยเป็นอันตรายไปด้วย คาราซุมะในตอนนี้จะทำอะไรอีกก็ไม่รู้
ฮะ
ถ้าใช้ผลการวิจัยเรื่องแปลงร่าง มันจะทำให้เธอกลับไปเป็นเด็ก จำเป็นต้องทำให้เธอเป็นเด็ก เพราะอยากให้ไปซ่อนตัวในที่ที่แสนไกล เพื่อปกป้องเธอนะ
ฉันมั่นใจว่าทำได้นะ แม้จะต้องข้ามกาลเวลา ฉันจะไม่มีวันลืมคุณแน่นอนค่ะ
เราจะต้อง ได้พบกันอีกแน่
ฮะ เรานึกออกแล้ว เราคือ ชื่อของเราก็คือ คุโจซุซุกะ
ดูเหมือนว่าจะนึกออกแล้วนะ ใช่ แกคือภรรยาของคุโจชื่อซุซุกะ เป็นตัวทดลองของคุโจ ที่ถูกลบความทรงจำยังไงล่ะ
ไม่ใช่เออ
นี่ฉันคือ คาซึเนะคุง
ขอโทษนะที่ปิดบังจนถึงตอนนี้ เราเป็นสามีภรรยากัน ลูกของเราชื่อ ฮิเมกะ
ฮิเมกะจัง
อืม
ฮะ จริงสิ พวกเราเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันสินะ เป็นยังไงบ้าง ไหวหรือเปล่านะ แหวนของ คารินจังคงถูกทำลาย ไปแล้วแน่ๆเลย เธอเองก็ทรมานเหมือนกันสินะ อืม ฉันเองก็เหงามาตลอด เวลาที่คิริโอจังกับคิริกะจังไม่อยู่ฉันทำอะไรตามลำพังไม่ได้เลย ฉันเข้าใจความรู้สึก <laughs> ของฮิเมกะจังดี ก็เราน่ะ หัวอกเดียวกันนี่นะ ให้เขาคุ้มครองเราฝ่ายเดียวมันก็เศร้าออกนะ ฉันเองก็ อยากเป็นกำลัง ให้คาซึเนะจังกับคารินจังด้วยอ่ะ เลยอุตส่าห์มาที่นี่ ฉันก็เหมือนกัน อยากแข็งแรง เพื่อมีชีวิตอยู่ได้อย่างอิสระตามลำพังนะ <laughs>
เฮ้ย ถ้าทางแกจะนึกเรื่องทั้งหมดออกแล้วสินะ เอาละเหลือแหวนแค่วงเดียวสินะ ถ้าทำลายแหวนของแกซะจะก็เป็นผู้ชนะ คุโจ เรามาปิดบัญชีแค้นกันดีกว่า
ได้ ร่างของฉันถูกสร้างมาเพื่อใช้แปลงร่างเป็นพระเจ้า ภายในอึดใจอำนาจของพระเจ้าจะแสดงพลังเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว
แต่ก็ต้องใช้พลังมหาศาลกำลังของแก จะทนไปได้แค่ไหนกัน
คาซึเนะคุงขอร้องแหละ อย่าฝืนเลยนะถ้าฝืนแล้วก็ร่างกายของคาซึเนะคุงจะ
เรื่องพันนั้น ใครมันจะมัวมาสนใจตอนนี้เล่า คาราซุมะ
คุโจ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อ
ทุกอย่างจบแล้วส่งแหวนเซอุสมาซะ ลาแล้วนะ คาราซุมะคิริฮิโกะ
สถานการณ์มันกลับตาลปัตรแล้วแต่ร่างของแกก็มีปัญญาทำได้เท่านั้นแหละ สนุกมากเลยล่ะคุณโจ <laughs> เฮ้ย
คาซึเนะคุง
อีก อีกนิดเดียวแท้ๆ
ลาละนะคุโจคาซึโตะ จะกำจัดไปพร้อมกับแหวนเลยเตรียมใจไว้เถอะ
อย่านะ อ้าอ้า
อะไร
ไม่ได้นะ
เฮ้ยอย่าเกะกะนะหลีกไป
ไม่ฉันไม่ยอมหลีกอ่ะ ถ้าขืนทำอะไรคาซึเนะคุงมากไปกว่านี้แล้วก็ฉันไม่อภัยนายแน่
บอกให้หลีกไปยังไงเล่า
อ้า
เดคาริน
คุโจเฮ้ย หลีกไปสิ
ไม่เล่น
จะไม่ปราณีแล้วล่ะนะนี่ เฮ้ย
อ้า
บอกให้หลีกไป หลีกไปยังไงเล่าหลีกไป นี่เฮ้ย
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ
อ้า
เยอะ
อ้า
เยอะ
คาริน พอแล้ว
เฮ้ย
ฉันไม่
เฮ้ย
ไม่
นี่
ฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอมเด็ดขาด
เฮ้ยนี่
อ้า
ไอ้
อ้า
สวยจังเลยนะ แต่งอย่างนี้แล้ว เหมือนเจ้าหญิงเลย
เอ๊ะ
นึกถึงละคร ตอนนั้นซะแล้วสิ
งานประกวดละคร
เอ๊ะเอ๊ะ
อุตส่าห์ห้ามนักห้ามหนา ลงเอยก็เป็นอย่างนี้ แต่ข้า ก็รู้ว่า จะต้องลงเอยเช่นนี้มาก่อนแล้ว ท่านไม่ยอมหยุดการต่อสู้ กระทั่งวาระสุดท้าย
เออเออ สนุก จริงๆเลยนะ
คาซึเนะคุง
เหมือนกับเมื่อ ตอนนั้นเลย
ฉากสุดท้ายของละครนั้น
ท้ายที่สุดได้อยู่ในอ้อมกอดของเจ้า นั่นคือสุดปรารถนาของข้า แล้ว
ฮะ
ตอนนี้ ได้อยู่ในอ้อมกอด ของเธอ จริงๆ
ไม่นะ ไม่เอานะฉันไม่อยากให้เหมือนในละครน่ะ คาซึเนะคุง
ฮี
คาซึเนะคุง ไม่นะ
หลีกไป
ไม่เอา
ก็ตายไปพร้อมๆกับมันเลยกันแล้วกัน
คาซึเนะคุงขอโทษนะให้ไม่กะจังฉันขอโทษ ฉันเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อย่าเพิ่งหมดหวังสิ
ฮะ
หึ อ๋อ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  อ๋อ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  อ๋อ อ๋อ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 นี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ยอ๋อ
คุณฮานาโซนะ
มิจี้ยังไม่ตายใช่ไหม
เอ้ยเออเออ
ถ้ายังเชื่อดีจังเลย
เออ
อ้าวมิจี้
ขอโทษทำไมไม่มีแรงไม่รู้เออ
อ๋อเฮ้ยอ๋อ อ๋อ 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 นี่แก ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยอ๋อ ไม่ว่าหน้าไหนที่มาขัดขวาง ฉันจะไม่ให้อภัยมันเด็ดขาด คราวนี้แหละจะดับลมหายใจของแกซะ โย่
อยากจะปกป้อง ไม่ว่ายังไง ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องการพลังเพื่อจะปกป้อง มิจี้
เออ
แหวนนั่นน่ะฉันขอยืมหน่อย
เอ๊ะ
I am God
โถ่เว้ยไอ้แสงนี่มันอะไรกันเนี่ย หายใจไม่ออกเลยอ๋อ อ๋อ
ร่างกายเรา
อ๋อฮะ นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย เมื่อกี้มันเกือบจะตายอยู่แล้วนี่นะ อ๋อ
คาริน ช่วยฉันอีกแรงนะ
คาซึเนะคุง
ฉันเอง ก็อยากปกป้องเธอกับทุกคนเหมือนกันน่ะ
ฉันก็อยากปกป้องคาซึเนะคุง และทุกๆคนเหมือนกัน อยากปกป้องทุกคน ที่สำคัญกับฉัน
อ่ะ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 
คาริน ที่เราพบกันครั้งแรกจำได้ไหมว่าฉันพูดว่าอะไร
เอ๊ะอ๋อ ได้เจอแค่ครั้งเดียวก็ยังดีนั่นเหรอ
ดีจริงๆนะ ที่ฉันได้พบเธอ
คาซึเนะคุง
อ่ะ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  อ่ะ ยาคุโจ
ต้องปกป้องให้ได้
ยิ่งอยากปกป้องมากเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็นพลังที่แข็งแกร่งขึ้น
ฉันไม่แพ้คนชั่ว
ที่ปรารถนาความแข็งแกร่งจากพลังเพียงอย่างเดียว
ที่ปรารถนาความแข็งแกร่งจากพลังเพียงอย่างเดียวอย่างแกหรอกนะ
เ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮ้ย เฮ้ยคิริโอจะทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
เยอะ
เฮ้ยปล่อยสิอย่ามาขวางนะคิริโอ
แต่แว่นภาพลวงตาเหรอ
ไม่ใช่แต่แว่นภาพลวงตานะแต่สุมาคิริโอต่างหากแล้วปล่อยเดี๋ยวนี้นะคิริโอโจ รีบทำลายแหวนเร็วเข้าเฮ้ยปล่อยนะ
ได้
คุโจ เล็งที่แหวนเลย
เย้
อ๋ออ๋ออ๋อ
จากตอนนั้นพอรู้สึกตัว ก็พบว่าตัวเองล้มอยู่ในบ้าน แล้วก็นอนซมอยู่พักหนึ่งแต่ว่าสบายดีแล้วล่ะ
จริงเหรอคะ ข้ายังชั่ว
พี่เองเขาก็ได้พักพอสมควรสบายขึ้นมากแล้วล่ะ
<laughs>
ขอโทษกับหลายๆเรื่องนะคารินจัง
เออไม่หรอกค่ะแค่นี้
แหวนน่ะถูกทำลายไปหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเหรอ ทีนี้พี่ก็คงจะทำตัวเหมือนคนปกติได้แล้วสินะ ฮิเมกะแข็งแรงดีแล้วด้วย
ฮิเมกะจังฝั่งนี้ก็แข็งแรงดีแล้วค่ะ
ผ่านมาสองอาทิตย์แล้ว ยังหาตัวคาซึเนะคุงไม่เจออีกเหรอ
ค่ะ
น่าเป็นห่วงนะ ถ้าปลอดภัยก็คงจะดี ถึงคุณพ่อเราจะเป็นอย่างที่เห็น พวกเราก็เหมือนกัน คนเราก็มีพลังอำนาจเท่าเทียมกันนั่นแหละ อยู่ที่ว่าจะนำไปใช้ยังไง อำนาจที่แก่กล้าเกินไป พอขาดสมดุลมันก็ลงเอยเป็นเรื่องเศร้าแท้ๆ ทำไมคนเราถึงต้องการอำนาจกันด้วยนะ
ที่โรงเรียนปราศจากคุโจคุงแบบนี้กินซูชิที่ปราศจากวาซาบิไม่มีแรงกระตุ้นเลยอะกลับมาแล้วคุณสิจ๋า
อย่า โอ้โหจำบ้าโอ้เจ็บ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 
เอ้ยแต่ว่านักปีนต้นไม้ภาคสอง
เฮ้ยไม่ใช่แต่แว่นนะปีนต้นไม้ภาคสองนะโอ้ยนี่ฉันคือคาราซุมะคิริโอต่างหากเล่าโอ้ย
เออแล้วทำไมถึงตกต้นไม้อะ
ก็เวลาจะสืบเกี่ยวกับพวกเธอเนี่ยฉันก็ต้องปีนต้นไม้เป็นประจำอยู่แล้วนี่นะ
แปลกคนการต่อสู้จบไปแล้วแท้
ยังไม่จบหรอกนะ
ๆเอ๊ะ
ฉันต้องดวลกับคุโจให้รู้ผล ถ้ากลับมาแล้วช่วยบอกด้วยว่ามาดวลปั๊มตรายางกัน
<laughs> แข่งอย่างนั้นก็แพ้แต่ไก่โหแล้ว
แบบนั้นก็ไม่เลวหรอก
เอ๊ะ ขอบใจนะ ตาแว่น
ね見える赤いバラね掴んだ花びらは雨風誘って舞い散る本当の気持ち歌ういざないの世界衝動がゆえメッセージは一つだけでいい。空へ浮かべて揺らして夢を浮かべてみているよ。君に届け曇り空にこう口笛小さな願いでも一瞬でいい花とよ君に届けこの想いと共に吹いてきた風を。
ที่นี่น่ะ เป็นสถานที่แห่งความหลังที่เราพบคาซึเนะคุงครั้งแรก คาซึเนะคุง อ้าอย่าร้องสิ
ทำอะไรอยู่นะ
ฮะ เหมือนตอนนั้นเลย
พยายามได้ดีมากเลยนะคาริน
ดีจัง อยากเจออยู่เลย อนาคตข้างหน้าก็คงจะมีอุปสรรคแบบไหนรอเราอยู่เนี่ย
ไปกันเถอะคาริน
ดีละให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้ามือใหม่เอง I am God.